ครับสวัสดีครับวันนี้มาแนะนำราคาในส่วนของ iPad mini 6 นะครับที่รวมกับ Apple Pencil 2 นะครับแล้วก็คีย์บอร์ดบลูทูธนะครับได้มีท่านผู้ชมนะครับหรือน้องๆก็แจ้งมาพี่ถ้าซื้อเบ็ดเสร็จครบทุกอย่างเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวมาฟังกันครับว่าจะมีราคาที่น่าสนใจยังไงครับครับตัวนี้ผมจะแยกเป็น 4 รุ่นนะครับก็คือว่ารุ่น Wi-Fi จะมี 64 จิกนะครับแล้วก็ 256 รุ่น cellular นะครับมี 64 จิกนะครับแล้วก็ 256 นะครับเดี๋ยวมาฟัง 64 จิกกันก่อนครับครับในส่วนของราคานะครับ 17,900 บาท 64 จิกนะครับ Apple Pencil 2 ราคาอยู่ที่ 4,300 บาท คีย์บอร์ดแบบบลูทูธนะครับราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวราคากลางๆนะครับที่ใช้งานได้ดีนะครับในส่วนนี้นะครับตามที่ร้านเขาแนะนำมานะครับก็รวมแล้วนะครับราคาอยู่ที่ 23,700 บาทนะครับครับในส่วนของ Wi-Fi 256 จิกนะครับราคาอยู่ที่ 23,400 บาท Apple Pencil 2 อยู่ที่ 4,300 บาท และ Smart Keyboard อยู่ที่ 1,500 บาท รวมแล้วนะครับเป็นราคา 29,200 บาทครับครับในส่วนของ cellular นะครับ 64 จิกนะครับก็ราคาจะเท่ากันนะครับกับ Wi-Fi 256 นะครับครับในส่วนของ 256 จิกนะครับราคาอยู่ที่ 28,900 บาท Apple Pencil 2 ราคาอยู่ที่ 4,300 บาท แล้วก็คีย์บอร์ดบลูทูธอยู่ที่ 1,500 บาท รวมราคาแล้วนะครับ ก็น่าตกใจอยู่เหมือนกันนะครับ ราคาอยู่ที่ 34,700 บาท ก็ราคาแรงอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ลองดูนะครับในส่วนของ รวมทั้งคีย์บอร์ดแล้วก็ Apple Pencil นะครับ ก็โดยรวมนะครับ ถ้าซื้อรุ่นธรรมดาตกอยู่ที่ 23,700 บาทนะครับ ก็ขยับมาอยู่ที่ 256 เนี่ย อยู่ที่ 29,200 บาท ก็ตัวนี้ก็ลองดูลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ ใครที่มี Wi-Fi อยู่แล้วนะครับ อยู่ที่บ้านก็ดี หรืออยู่ที่ทำงานก็ดีนะครับ ก็จะประหยัดในส่วนของ cellular ได้นะครับ ตัวนี้ก็ มาแนะนำให้ฟังนะครับ ในส่วนของราคาโดยรวมนะครับ ตัวนี้ก็ที่ไม่รวมในส่วนของเคสนะครับ เพราะว่าในส่วนของคีย์บอร์ดก็จะมีในส่วนของเคสมาด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ราคาพอใช้ได้เลย <laughs> ในส่วนนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ